สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะโบวี่ก็จะมาพาชมรถนะคะ เป็นสวิฟสีส้มหลังคาดำนะคะ แล้วก็ใส่ล้อแม็ก ตัวนี้นะคะ สำหรับสีนี้นะคะ ก็เป็นแรปสีส้มครึ่งคันนะคะ แล้วก็หลังคาดำเนาะ อ่าในส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้ รถนะคะ สี สีสันสวยงาม แล้วก็อยากจะเลือกนะคะ ชุดแต่งหรือล้อแม็กลายต่างๆ หรือว่ามามา หรือว่ามาดูตัวรถมาทดลองขับก็ติดต่อมาที่เพจนี้ได้เลยนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสีส้มนะ อยากอยากได้รถสีส้ม แล้วอยากจะดูตัวอย่างของเราก็จะมีเฉดสี ให้เลือกหลายเฉดสีเลยนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือว่ากด สติกเกอร์เข้ามาให้หน่อยได้ไหมคะ หรือว่ากดหัวใจรัวๆมาก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบวี่นะคะ เดี๋ยวจะได้มาไลฟ์ให้ดูใหม่หลายๆรอบเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งรำคาญกันนะคะ ก็ อยากออกมาไลฟ์นะคะ อยากออกมาไลฟ์จะได้แบบให้ลูกค้าเห็นว่าเราอ่ะมีตัวตนจริงนะคะ ลูกค้าทุกท่านก็มั่นใจได้ว่าเราอ่ะอยู่ที่ศูนย์นี้ ของเราก็จะมีสำนักงานแต่งรถก็คือแต่งรถที่นี่เลยนะคะ ติดฟิล์ม แล้วก็ อ่าสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็คือกำลังติดตั้งสติกเกอร์อยู่นะคะ ก็คือ wrap สติกเกอร์ค่ะ สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะคะ เชิญเพื่อนเข้ามาดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ คันนี้นะคะ ก็น่าจะต้อง wrap สติกเกอร์ก่อนเนาะ แล้วก็ ถึงจะไปใส่ชุดแต่งได้นะคะ อันนี้งานคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ เราก็ใส่ใจรถลูกค้าทุกคันนะคะ จะต้องออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ตรงไหนที่ มีรอยหรือว่า ไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็จะแก้ไขให้ลูกค้าเลยนะคะ ทีมงานเรามีหลายคนเลยค่ะ อ่า แล้วก็จะมีช่างแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ พวกติดสติกเกอร์ชุดแต่งก็คือแต่งที่นี่เลย ลูกค้าอยากจะเข้ามาดูมาตรวจรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อหาโบวี่ได้เลย โบวี่ก็จะ ให้คำแนะนำในการออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเอกสาร หรือพาไปชมรถ พาไปเทสรถ โบวี่ก็จะพาไป อันนี้นะคะก็ เป็นรถลูกค้าที่กำลังจะ รับนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง อันนี้ก็ จะเริ่ม อันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ไปบ้างแล้วเนาะ ค่ะ ส่วนใครที่อยากได้เป็นรถ ไว้ขายของช่วงนี้นะคะ ก็จะมี Suzuki Carry Food Truck นะคะ ของเราก็รับทำเหมือนกันค่ะ อันนี้เราให้ดูกันแบบเอ่อตรงไอ้นี่เลยนะคะ ก็จะมีแบบตรงนี้ยังไม่ได้แต่ง อันนี้แต่งแล้ว ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ตัวนี้ Suzuki Carry ขายดีมาก เพราะว่าเนี่ยที่เอามาขึ้นตรงนี้ก็คือมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ หรือว่าจะทำเป็นรถโรงแรมก็ได้ หรือว่ารถรับส่งพนักงานก็ได้นะคะ ของเรามีให้เลือกหลากหลายเลย อ่า อันนี้จะเป็นรถสามแถวค่ะ อ่า เป็นรถแบบว่าไว้รับส่งคนผู้โดยสารในโรงแรมหรือว่า เป็นในโรงงานอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ ในส่วนของกระบะแครี่นะคะ ตัวนี้จะไม่ติดซุ้มล้อ แล้วก็ ไม่ติดซุ้มล้อนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ลูกค้าขับ อ่าสบายนะคะ ขับไม่หนัก ตัวเก่ามันจะเป็นพวงมาลัย power ค่ะ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับสไลด์ได้ แล้วก็พับได้นะคะ แล้วก็จะไม่ติดตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดใครเอาไปขนของ ก็รับน้ำหนักได้หนึ่งตันนะคะ เกียร์ธรรมดานะ ไม่มีเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูสต็อกรถ สต็อกรถของเราก็คือ เอ่ออยู่ในร่มนะคะ ไม่มีแดด ไม่มีฝน ไม่โดน อ่า เขาเรียกอะไร อยู่ในนี้ก็คือเราก็ต้องดูแลรถลูกค้าอย่างดีเนาะ เหมือนเราซื้อรถคันหนึ่งเราก็ต้องอยากได้รับสิ่งดีๆกลับมา นี่เซเลริโอนะคะ น้องเล็กของเรา ตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อ่ สำหรับ Suzuki Ciaz ของเรานะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครก็คืออยากจะได้เป็นรถเก๋งนะคะ อ่าไม่อยากใช้เงินออกเยอะ อยากซื้อคนเดียว ก็ลูกค้ากำเงินมา สามหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าก็จะได้รับ Suzuki Ciaz แบบนี้ไปเลย ไม่ต้องค้ำ หรือกรณีที่ลูกค้ารายได้สองเท่าของค่างวดนะคะ อายุงานหนึ่งปี แล้วก็ค่างวดมันประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทก็ตีไป แปดพัน เนาะ มีรายได้ประมาณ หมื่นหกพัน ถึง สองหมื่น ลูกค้าก็จะได้รับรถคันนี้เหมือนกันเนาะทำสัญญาก็ประมาณสามวันนะคะ หลังจากเซ็นไฟแนนซ์ทราบผลสามวัน เอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอ่าแล้วก็สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด รุ่นรถของเรานะคะก็ยังมีตัว Suzuki Ertiga นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ Suzuki Ertiga คันนี้ก็ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า มีในส่วนของล้อนะคะ ปัดเงามาให้แล้ว ไฟนะคะก็มีมาให้ มีไฟตัดหมอกนะคะไฟด้านหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้น หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัวนี้นะคะเป็น Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถครอบครัวนะคะ แบบสไตล์แบบลุยๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ อ่า ตอนนี้ก็มีลูกค้านะคะ walk in มาดูรถที่โชว์รูมของเราแล้วนะคะ ของเราเนี่ย โชว์รูมของเราเนี่ยก็จะ มีทีมงานมีเซลล์นะคะ คอยให้คำแนะนำปรึกษา คันนี้นะลูกค้าน่าจะทำเรื่องแล้วเหรอเนาะ เพราะว่าถือเอกสารมาเรียบร้อยเลย หรือไม่ถ้าใครที่อยากได้รถนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะนัดไฟแนนซ์แล้วก็มาเซ็นเอกสารกันที่โชว์รูม จะได้ทราบผลเร็วๆยิ่งขึ้นเนาะ สำหรับกลุ่มลูกค้าราชการนะคะ ใช้บัตรหนังสือรับรองเพียงใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้เอกสารอื่นๆ ทราบผลภายในหนึ่งวันด้วยนะคะ มีใครสอบถามอะไรไหมคะ คนดูสองคนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโบวี่ก็จะมาไลฟ์ ให้ให้ชมอีกเนาะ ส่วนไลฟ์หน้าจะเป็นการไลฟ์แบบว่า มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ จะมาช่วยลูกค้านะคะในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยติดเครดิต สามารถ เช็คเครดิตของตัวเองได้ที่ไหน เพราะว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่า เราก็ มีมีที่นะคะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถไปเช็คเบื้องต้นได้ถ้าลูกค้ามั่นใจในเครดิตตัวเองนะคะก็คือสามารถมาออกรถได้ ถ้าไม่อยากผ่อนมาแพงนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยเซเลริโอ ผ่อนประมาณไม่เกิน หกพัน กำเงินมา สามพัน บาทนะคะก็จะได้ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย นะคะตัวนี้อ่าแต่ถ้าลูกค้าอยากเอ่ออยากจะได้เครื่องยนต์พันพันสองเมื่อกี้มันพันซีซีนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทถ้าเป็นในรุ่นท็อปก็แล้วแต่แล้วแต่โปรโมชั่นนะคะถ้าดาวห้าก็ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้าทำดาว เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถผ่อนถูกลงได้ค่ะ หรือจะดาวเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหมือนกันนะคะเรามีไฟแนนซ์ให้เลือกหลากหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นธนชาติเกียรตินาคินกรุงศรีทิสโก้ไทยพาณิชย์นะคะแล้วก็จะมี Toyota Leasing ด้วยค่ะที่ รองรับลูกค้านะคะทุกเคสทุกกรณีสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ที่ไหนไม่ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการบริการจากที่ไหนก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ก็โบวี่ก็จะมาแจ้งประมาณนี้เนาะ ได้ได้ยังไง เขามาเขามาติดให้วันไหน
แล้วตีวันนี้ป้าไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
บอกไปแล้วแจ้งให้แล้วแหละ
อ๋อจ้าขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นรถที่ติดตั้งแล้วเนาะ เดี๋ยวพามาดูตัวอย่าง คันนี้นะคะ โปรโมชั่นที่ลงไว้ก็คือใช้เงินออกรถ สามพัน บาทนะคะลูกค้าสามารถ ฟรีชุดแต่งรอบคันหรือแล้วก็มี ชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กนะคะให้ลูกค้าได้เลยนะผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ชุดแต่งถ้าใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบประมาณนี้ค่ะ อันนี้แต่งข้างหลังไปแล้ว ชุดแต่งของโบวี่เนี่ยให้เลือกห้าชุดเลยนะคะอยากได้ชุดไหนก็เลือกเลยค่ะไม่ได้มีการฟิกว่าจะต้องเป็นชุดนั้นชุดนี้ แต่ว่ามีแค่ ชุดแต่งสปอร์ตนะคะที่ที่ต้อง ลูกค้าอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างหรือว่า เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เบาะหนังนี่ก็ นี่เป็นแบบนี้นะคะเบาะหนัง คันนี้ติดฟิล์มมืดมากเลยค่ะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ติดฟิล์มเดี๋ยวพาไปดูเบาะหนัง นี่ค่ะ ในส่วนของเบาะหนังนี่งานคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ เย็บอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมรถที่กำลังจะ ส่งมอบนะคะ ว่าขัดเคลือบสี ล้างขัดเคลือบสีเสร็จหรือยังเดี๋ยวขอตัวลงไปข้างล่างก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลน์หน้านะคะสวัสดีค่ะ